Holysai
Smabat M สี่ หูฟังเอียร์บัดที่ปรับ driver ได้อิสระของนักฟังเพลงอย่างแท้จริง ที่พัฒนามาถึงรุ่นที่ สี่ แล้ว รองรับการเปลี่ยน driver ได้อย่างอิสระ ประกอบง่ายไม่ต้องบัดกรี เพียงแค่สวมและบิดให้เข้ากันเท่านั้นเอง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคน วันนี้ครับผมมีหูฟังเอียร์บัดที่สามารถปรับเปลี่ยน driver ได้แบบง่ายๆ เพียงแค่เราประกอบและบิดเท่านั้นกับ Smabat M สี่ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตจากทาง Holysai นะครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย Smabat M สี่ ชุดหูฟังเอียร์บัดที่สามารถเปลี่ยน driver ได้ โดยทาง Smabat ได้พัฒนา driver มาเป็นรุ่นที่ สี่ ของหูฟังชุดนี้ โดยชุด driver ที่ให้มานั้นเป็น driver dynamic ขนาด สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ที่ใช้ไดอะแฟรมแบบ แอล ซี พี ในรูปแบบโดม ซึ่งจะให้รายละเอียดเสียงที่ชัดเจน เบสทุ้ม ลึก เสียงร้องใสชัดเจน มากกว่ารุ่นที่ผ่านๆมา ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องดูกันก่อนว่า Smabat M สี่ ข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย โดยเมื่อเราแกะกล่องออกเราก็จะเจอแพ็กเกจของตัวหูฟังอยู่ด้านบนนะครับผม ซึ่งตัวหูฟังจะประกอบกับชุด driver ไว้อยู่แล้วทำให้พร้อมใช้งานได้ทันที ตัวชุดหูฟัง ตัวขั้วจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เรามาดูในส่วนของตัวชุดหูฟังกันบ้างนะครับผม ตัว body ทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียว ตรงหน้า faceplate ครับจะสลักชื่อ Smabat เมื่อลองจับถือดูครับทำให้รู้เลยว่าตัวหูมีน้ำหนักที่เบาเล็กทำให้สะดวกแก่การสวมใส่ มาดูกันต่อในส่วนของชุดสายสัญญาณ โดยทาง Smabat ได้ใส่ชุดสายสัญญาณไว้ในกล่อง hard case ที่ทาง Smabat ให้มา ตัวสายจะเป็นขั้วสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ทองแดงชุบเงิน หัวสัญญาณเป็นแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร มีความยาวที่ หนึ่งจุดสอง เมตร ตรงขั้วสายจะไม่มีที่พักหู เป็นเส้นตรงต่อกับขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ตัวสายมีน้ำหนักเบา มีความทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ในส่วนของจุกหูฟังที่ให้มาใน Smabat M สี่ นี้เป็นชุดหูฟังฟองน้ำแบบมีรูและแบบทึบ โดยจะให้มา สาม ขนาดได้แก่เล็กกลางใหญ่ รวมถึงชุดคู่มือที่มีมาให้เพื่อแนะนำการประกอบและใช้งานของ Smabat M สี่ อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม Smabat M สี่ ถือว่าเป็นชุดหูฟังเอียร์บัดที่คุ้มค่าสำหรับนักฟังเพลง ในราคาที่สามารถจับต้องได้ และในวันนี้ได้มีการจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท holysai ดอท คอม หรือช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เจ ดี Knock Knock Mercular หรือจะสั่งผ่าน Line แอท FiiO รวมถึงสามารถสั่งผ่านทาง inbox ได้ที่เพจหูฟัง วิธีการถอดและประกอบ driver แบบง่ายๆ มาดูกัน วิธีประกอบแบบง่ายๆ เพียงแค่เราหมุนด้านของ driver เท่านั้นตัว driver กับตัวโมดูลก็จะแยกออกจากกัน จากนั้นให้เลือก driver ที่เราต้องการจะประกอบนำมาประกอบแล้วหมุนกลับเข้าไป เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับชุด driver ต่างๆ ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ ชุดโมดูลสีเหลืองรหัส เอส ที สิบ เอส กำลังขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม เป็นชุด driver dynamic แบบโดมขนาด สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร ลักษณะเสียงของ driver ตัวนี้จะให้น้ำหนักเบสที่กระชับ แน่น มี Impact ฟังสนุก ย่านแหลมให้รายละเอียดที่ดี เสียงร้องนำ นุ่ม ลึก เวทีเสียงอยู่ในระดับกลางๆเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเบสแน่นๆ และให้เสียงแหลมที่มีรายละเอียด สำหรับ driver สีแดง รหัส เอส ที ยี่สิบ กำลังขับ สี่สิบ โอห์ม เป็น driver dynamic แบบโดม แอล ซี พี ขนาด สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร โดยในส่วนของไดอะแฟรมใช้ แอล ซี พี แบบคริสตัลเหลวทำให้ไม่ต้องใช้กำลังขับที่สูงมากทำให้ตัว driver ตัวนี้มีกำลังขับที่ขับง่ายใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ และรองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว มาถึงในส่วนของ driver ตัวสีดำกับโมดูล Super One ที่มีกำลังขับถึง ร้อย โอห์มเลยทีเดียว โดยชุด driver ตัวนี้จะเป็น driver แบบ fiber membrane ขนาด สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร แบบเดียวกับรุ่น เอส ที ยี่สิบ Pro รุ่นที่ดีที่สุดของ Smabat โดยเอกลักษณ์ของเสียงตัว driver นี้จะให้เบสที่ลงได้ลึกมีน้ำหนักมากที่สุด เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเพลงที่เน้นเบสโดยเฉพาะ driver อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจกับ driver สีน้ำเงินรหัส เอส ที ยี่สิบ Pro ถือว่าเป็นตัวเรือธงอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เป็น driver dynamic แบบ fiber membrane เหมือนกับ Super One สีดำที่ใช้กำลังขับถึง ร้อย โอห์ม โดยจุดเด่นของ driver ตัวนี้ครับ จะให้น้ำหนักเบสที่มี Impact ฟังสนุกเบสลงได้ลึก ถ้าใครที่ชอบเบสหนักๆ ฟังสนุกผมแนะนำเป็น driver ตัวนี้เลย เรียกได้ว่ามี driver ให้เราเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยทีเดียว มาดูในส่วนของอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวอย่างโมดูล balance ที่มีกำลังขับถึง ยี่สิบสอง โอห์ม เป็นชุดโมดูลที่มีขนาดเล็กสวมใส่ได้ง่าย แนวเสียงจะออกไปในทาง balance ให้เสียงตามธรรมชาติ ให้รายละเอียดเสียงที่ดีที่สุด และอีกหนึ่งชิ้นอย่าง Damping Set ตะข่ายท่อนำเสียง โดยเราสามารถประกอบและเปลี่ยนเข้ากับชุดโมดูลของตัวหูฟัง ซึ่งจะช่วยตอบสนองย่านความถี่ให้ดีขึ้น และให้รายละเอียดเสียงที่ดีขึ้นในทุกๆย่าน โดยวิธีประกอบเพื่อนๆสามารถทำตามได้ในเทปวิดีโอนี้เลยครับ Smabat M สี่ ถือเป็นหูฟังชุดเอียร์บัดที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน driver ได้เพื่อเลือกโทนเสียงที่เราต้องการ ชุดอุปกรณ์ driver ต่างๆ มีให้เลือกใช้อย่างมากมาย ทำให้ผู้ใช้สามารถสนุกกับการเลือกโทนเสียง และปรับแต่งชุดหูฟัง ให้ได้แนวเสียงตามที่ตัวเองชอบ โดยทาง Holysai ได้จัดจำหน่ายชุด Smabat M สี่ ที่เป็นชุดมาตรฐานในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนของ driver และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เพื่อนๆสามารถสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Holysai ดอท คอม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวหูฟังเอียร์บัด Smabat M สี่ ตัวนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ฝากคอมเมนต์ใต้เทปนี้ได้เลยนะครับผม ก่อนจากกันในเทปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ